อย่างที่ทุกคนเห็นคลิปก่อนหน้านั้นใช่ไหมที่เราไปผ่าตัดฟรีนุ่มมาก็คือเป็นเหงือกหน้าฟันบนอะไรเงี้ยก็มีการเย็บแผลมีอะไรเกิดขึ้นนะแล้วก็เราไปผ่ามาตอนเย็นแหละแล้วดึกๆประมาณ สามสี่ทุ่มก็หิวนะจริงๆก็ก่อนไปก็กินอะไรไปบ้างแล้วแหละก็คิดว่าเออหลังผ่าจะไม่ต้องกินอะไรหรือเปล่าแต่มันก็เออเสียดายเวลาเนอะแล้วเย็นตาโฟก็ยังไม่ได้กินเลยอะไรเงี้ยก็เลยออกมาข้างนอกนะออกมาทั้งกลอสอย่างนั้นแหละเพราะว่าเอากลอสออกที่มันห้ามเลือดแล้วเลือดมันไม่ยอมหยุดก็เลยใส่กลอสแหละเหน็บกลอสออกมานะแล้วก็เมื่อกี้แวะซื้อไส้กรอกนะแล้วก็แวะกินร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะเราชอบกินเย็นตาโฟแล้วก็อยู่เยอรมันไม่ค่อยได้กินแล้วเพื่อนเราแนะนำร้านนี้นะตรงสุพรรณอ่ะมันขายตอนเย็นๆตอนคืนอะไรเงี้ยเพื่อนบอกเออดูหนังมาชอบมากินอะไรเงี้ยอร่อยเราก็มาเลยทั้งก๊อซนะเอาก๊อซยัดมาด้วยนะเพราะว่าเลือดมันยังไม่หยุดไงเราก็กินทั้งก๊อซนั่นแหละแล้วก็เอามือคอยดัน <laughs> เอามือคอยดันกลอสไว้เพราะว่ากลัวกลอสมันหลุดเข้าไปแล้วเราจะเคี้ยวเข้าไปอะไรเงี้ยเครื่องดื่มก็กินเป็นเป๊ปซี่ปกตินะนี่สั่งเย็นตาโฟต้มยำหนึ่งต้มยำด้วยนะหมอบอกให้กินอาหารอ่อน <laughs> ก็อ่อนนะหมอเส้นใหญ่มันก็อ่อนอยู่นะแต่ว่าแอบเผ็ดนิดนึงแล้วคืออร่อยนะเราว่าอร่อยเราก็สั่งใส่หมูเพิ่มมาด้วยเพราะว่าเราจริงๆไม่ค่อยชอบไอ้หมึกอะไรนั่นอะหมึกเขาเรียกว่าอะไรวะหมึกที่อยู่ในเย็นตาโฟไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะก็เลยสั่งเป็นเป็นหมูมาแทนนะกินไปก็กดก๊อซไปนะเพราะว่ากลัวก๊อซหลุดเข้าไปนะเพราะว่ามันเหมือนเวลาเคี้ยวปากขยับเงี้ยเหมือนก๊อซมันขยับใช่ป่ะแล้วกลัวจะหลุดแล้วกินเข้าไปก็เลยเอามือดันไว้เอามือดัน <laughs> เอามือดันก๊อซไว้แล้วปากก็ออกมาปากเจอเป็นนกกระจิบอย่างเงี้ยนะออกมาตอนสั่งคนเขาอาจจะไม่รู้ว่าเราไปผ่ามาจะคิดว่าเราเป็นปากเจอแบบนี้อยู่แล้วจะคนนี้ปากเจอจังแต่ว่าไม่ใช่จ้ะข้างในมีกลอสซ่อนอยู่เนาะเป็นกลอสห้ามเลือดก็กินไปไม่อ๋อดันก๊อซ <laughs> ก๊อซขยับมีจังหวะดันก๊อซนิดหนึ่งนี่อันนี้เป็นไส้กรอกรถเข็นนะนี่แวะซื้อหน้าเซเว่นมาไส้กรอกแบบนี้อร่อยนะอาจจะดูฝุ่นๆหน่อยแต่ว่าเราอย่าไปดูวิธีการนะดูตอนจบว่าเออมันอร่อยก็พอนะได้ขิงดองขิงดองอะไรมาผักแอมผักอะไรก็มีนะแหนมพริกแหนมอะไรปกติเลยกินปกตินะหมอบอกให้กินอาหารอ่อนฟังที่ไหนล่ะก็อ่อนเหมือนกันเนาะก็อ่อนเคี้ยวได้อยู่แล้วผ่าข้างหน้ามานะตรงเนี่ยเหงือกข้างหน้ามันก็เลยแบบเออฟันกรามฟันอะไรมันก็ยังเคี้ยวได้ปกตินะนี่แหนมพริกด้วยแหนมพริกแหนมอะไรกินไม่สนใจฟันไม่สนใจเหงือกไปเลยค่ะคุณแม่คนมันหิวเนาะไม่มีอะไรห้ามได้ไปผ่าตัดมาใหม่ก็ยังเย็บอยู่นะเขาเย็บสามเข็มนะไม่ได้เย็บเยอะเท่าไหร่แล้วก็เลือดก็โซกอยู่เหมือนกันเพราะว่าทีแรกที่จะพยายามเอาก๊อซออกอะคือมันผ่านมา สามสี่ ชั่วโมงแล้วแหละหลังจากผ่าตัดอะนะก็ไปเอาก๊อซออกในห้องน้ำแล้วก็บ้วนดูก็เลือดก็ยังโซกอยู่ก็เลยเออใส่ก๊อซดันกลับเข้าไปอะไรเงี้ยแล้วคิดว่าเออถ้าเกิดมันดึกกว่านี้มันก็จะไม่ได้กินอะไรแล้วไงเพราะว่าเดี๋ยวร้านเขาปิดอะไรเงี้ยเราก็แบบเริ่มง่วงแล้ว <laughs> ไปอยู่ไทยนอนเร็วตลอดนอนสี่สี่ห้าทุ่มเนี่ยไม่เกินนะห้าทุ่มก็คือต้องพร้อมนอนแล้วละอาบน้ำอาบน้ำแล้วนี่สี่ทุ่มออกมาหาอะไรกินนี่กินหมดไม่สน